คุณสมจิต
สวัสดีจ้ะ
ค่ะจากชัยนาทเนาะ
จ้ะ
อยู่อำเภอวัดสิงห์วันนี้จะสอบถามอะไรเอ่ย
จะขอถามว่าไอ้โฉนดที่ดินมันเป็นของสปกจะทำเป็นพินัยกรรมได้ไหมคะ
โฉนดที่ดินเป็นสปกมันเรียกอย่างนี้พี่ครับสปกก็คือสปกโฉนดก็คือโฉนดคนละเรื่องกันคนละชนิดกันไม่เอามาเรียกแทนกันเอาว่าเรามีสปกใช่ไหมเรามีสปก
จ้ะ จ้ะ
มีเท่าไหร่เอ่ย
มีสปกก็ทำพินัยกรรมได้ครับว่าจะยก ที่สปกแต่มันต้องยกให้ทายาทนะครับมันจะยกให้บุคคลภายนอก
ทายาทค่ะ ของ
อย่าง
อ๋อ
ผัวเมียได้ลูกมาได้อย่างนี้
ไม่มีค่ะ ไม่มีแฟนแล้วมีตัวคนเดียวจะส่งให้ลูกค่ะจะโอนให้ลูก
ส่งให้ลูก
ทีนี้อย่างนี้ครับป้าครับมันจะมีเงื่อนไขต้องพิจารณาประกอบว่าผู้รับเนี่ย
จ้ะ
หนึ่งคนทำเนี่ยทำได้แต่ผู้รับจะรับได้หรือไม่ตามระเบียบสปกต้องเอาระเบียบมาตั้ง
อืม
สปกนี่เขาให้สปกกับใครอะฝน
จ้ะจ้ะ
ให้กับใครสปก
เกษตรกร
เกษตรกร
อ่า
ถ้าลูกป้าสมจิตเนี่ยไม่ได้เป็นเกษตรกรเป็นทหารเป็นครูเป็นข้าราชการ
ได้ไหมอ่ะ
เป็นเกษตรกรเปล่า
ไม่เป็น
ไม่เป็นแล้วรับได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
เป็นเกษตรกรทั้งสองคนค่ะ
ป้าครับ
อ่าเป็นเป็นเป็น
นี่ผมอธิบายให้ฟังยกตัวอย่างให้เห็นเข้าใจง่ายๆนะ
เป็น ได้รับ
ว่าถ้าหนึ่งเงื่อนไขในการที่จะทำพินัยกรรมยกที่สปกให้กับใครเนี่ยนะครับต้องไปดูระเบียบสปกด้วย หนึ่ง ต้องเป็นเกษตรกร
จ้ะจ้ะ ลูกเป็นเกษตรกรทั้งสองคนค่ะ
สอง แสดงว่ารับได้สอง ต้องเป็นลูกตามทายาทที่จะได้รับมา
ค่ะ
ได้รับตาม สิทธิ์
ได้ถึงจะได้รับ
ไม่ใช่ว่าไปมอบสปกให้กับบุคคลภายนอก
ไม่ได้นะ
ซึ่งไม่ใช่ทายาท
อืม
เพราะว่าสปกก็ห้ามซื้อขายนะ
ค่ะ
เห็นไหม
จ้ะจ้ะเข้าใจ
ค่ะ
ได้ครับของป้าไม่มีปัญหาของป้าไม่มีปัญหาทำได้ครับป้า
แล้วค่ะ จ้ะ
อยู่วัดสิงห์นะทำได้ครับป้าไม่มีปัญหาครับ
หมดห่วงนะคะคุณป้า
ตอนนี้
หรือจะโอนให้ตอนนี้ก่อนก็ได้นะถ้าทำพินัยกรรมเนี่ยต้องมีผลต่อตายนะป้านะ
จ้ะ จ้ะ
โอนให้ลูกก่อน
ถ้าทำก่อนก็โอนก่อนได้ครับป้าครับ
อืม
ไปติดต่อที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะครับสปกจังหวัดนะป้าครับ
จะทำ
ป้าอยู่ที่
จ้ะจ้ะ
ชัยนาทนะ
ไม่น่าค่ะ
ชัยนาทอืม
เข้าใจแล้วนะป้านะสบายดีนะชัยนาทตอนนี้น้ำไม่ท่วมแล้วนะป้า
ไม่ท่วมค่ะ
ทำนาอีกรอบป้าเนี่ยสงนี่นาปรังแล้ว
ไม่ได้ทำค่ะมันเป็นน้ำฝนค่ะ
ต้องรอนาปีเหรอ
จ้านาปีตอนนี้ฉันทำอยู่คนเดียวตอนนี้ก็กลัวลูกจะมีปัญหากันตอนที่ ไม่มีฉันแล้วก็กลัวลูกจะมีปัญหากันจะทำไม่พินัยกรรมทิ้งไว้ให้เขาทั้งสองคน
แล้วคุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
หก 65แล้วค่ะ
65 ปีแล้วตาไปไหนแล้วคุณตาน่ะสามี
ตาตายไป10 กว่าปีแล้ว
อ๋อล่วงหน้าไปก่อนแล้วเนาะ
จ้ะ
ทีนี้ห่วงว่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวถ้าไม่ทำอะไรไว้เดี๋ยวลูกจะมีปัญหากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะป้า
เพราะว่า
หรือว่าดูรายการนี้มากไปแล้วก็กังวล
อืม
<laughs> ฮะ
ก็อยากจะทำว่าให้ลูกไงนั้นลูกเขาจะได้ไม่แหนงใจกันตอนที่ไม่มีแม่แล้ว
อืม ก็ในพินัยกรรมเนี่ยป้าครับการเขียนพินัยกรรมเนี่ยเขียนเองทั้งฉบับได้ป้าเขียนเองเลยนะเขียนด้วยลายมือป้านะ
เขียนไม่เป็นนะทีนี้ไม่รู้หนังสือ
ป้า อ๋อถ้าป้าเขียนไม่เป็น เนี่ย ป้าไปที่อำเภอครับป้าครับไปบอกให้อำเภอเขาเขียนให้ก็ได้ครับป้าครับเป็นหน้าที่ในอำเภอเลยครับเป็น
จ้ะ
อืม
หน้าที่เลยพินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ยเป็นหน้าที่เลยกฎหมายกำหนดเลยนะ
จ้ะจ้ะ
หรือให้ใครพิมพ์ให้ป้าก็ได้พิมพ์ให้นะ
จ้ะ
ว่ายกที่ดินบ้านให้กับลูกคนไหน นะครับจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็มอบไปเพิ่มเติมไปนิดหนึ่งว่าให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกด้วยระบุชื่อไปด้วยเลยหรือจะให้เป็นทั้งคู่ก็ถ้ามีสองคนก็เป็นทั้งสองคนก็ได้นี่เติมก็ไปนิดหนึ่งจะได้สมบูรณ์แล้วก็ง่ายขึ้นนะครับว่า
จ้ะ จ้ะ
เจ้ามรดกกำหนดไว้แล้วว่าแบ่งให้มรดกให้ใครแล้วก็ให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกนะป้านะ
จ้ะจ้ะ
ถ้าป้าทำไม่เป็นก็ไปที่อำเภอให้เขาเขียนพินัยกรรมไว้ให้นะครับเขียนเสร็จปั๊บเอากลับมาหรือฝากไว้ที่อำเภอก็ได้มาบอกลูกหลานว่าเมื่อไหร่แม่ตายแล้วเนี่ยก็ไปเอาพินัยกรรมนะแม่ทำไว้ที่อำเภอแล้วอย่าง
ทำ ต้อง
อื
เงี้ยนะป้านะ
จ้ะ
ม
จ้ะได้ลูกได้ทำพินัยกรรมได้ทั้งสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับป้าครับทำได้หมด
จ้ะ
ถ้าป้ามีทรัพย์สินเงินทองอื่นใส่ไหใส่กระตุ่มเอาไว้เนี่ยอันนี้จะยกให้ผมก็ไม่รังเกียจอะไรคุณป้านะ
ไม่มีอย่างนั้นแล้วที่มีแต่ที่ดินอย่างเดียว ทุกวันนี้ยังทำใช้หนี้เขาไม่หมดเลยเป็นหนี้ไอ้สหกรณ์
นี่สหกรณ์เป็นหนี้ เนาะ มีใครไม่เป็นหนี้บ้างอะป้านะชาวนานะเกษตรกรไม่เป็นหนี้ธกสก็หนี้สหกรณ์ใช่ไหมป้ากี่แสนนะหนี้
อืม
จ้ะจ้ะ
สหกรณ์อ่ะ
จ้ะไม่เป็นหนี้แค่เหลือแค่40,000ค่ะพยายามทำไม่ให้ลูก
40,000
ไม่ให้ลูกช่วยทำด้วยตัวเอง
ได้ประกันรายได้มาบ้างหรือเปล่า
ได้แล้วค่ะ
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้ สองหนก็ได้40,000กว่าๆค่ะ
ดีใจไหมอ่ะ
ก็ดีใจ
เออรัฐบาลเขาช่วยนะป้านะ
จ้ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ทีนี้ถามหน่อยว่าที่ดินนั้นมันอยู่ของกุดจอกหนองมะมงจังหวัดชัยนาทเหมือนกันค่ะ
ครับ
ที่ดินไม่ได้อยู่ที่ชัยนาท
ไม่เป็นไรครับอยู่ที่ไหนก็พินัยกรรมระบุได้หมดแล้วครับป้าครับ
จ้ะจ้ะ
<coughs> นะ
ไปทำที่วัดสิงห์ได้ไหม
เราอยู่อำเภอไหนไปทำอำเภอนั้นครับป้า
อ่าอ่าเข้าใจแล้วค่ะ
อยู่อำเภอไหนถ้าอยู่อำเภอวัดสิงห์ก็ไปทำที่ติดต่อฝ่ายทะเบียนอำเภอวัดสิงห์มาทำไมล่ะป้าบอกมาทำพินัยกรรม
จ้ะ
อืม
มาทำพินัยกรรมป้าเอาไอ้นั้นไปด้วยนะเอาเอกสารสปกไปด้วยนะเขาจะได้ระบุลงไปในพินัยกรรมว่าสปกฉบับนี้เลขที่เท่านี้นะครับ
จ้ะ
เนื้อที่จำนวนเท่านี้มอบให้ใครจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ระบุไปเลยในนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะซักแล้วก็เซ็นเป็นพยานให้เรียบร้อย ให้หางเอาไว้เอากลับมาถึงเวลาป้ามาอยู่แล้ว
จ้าจ้า
นะพอป้าตายไปปั๊บ นะครับก็เรียกลูกหลานมาบอกไปให้ไปเอาโน่นอ่ะ
ค่ะ
ไปเอาพินัยกรรมบอกลูกไว้ก่อน นะครับคุณป้าสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ